ด้านหน้าแขวนขนม ด้านหน้าแขวนของกิน แต่ด้านหลัง แขวนของเล่น ไม่เน่าไม่เสียกำไรงามของเล่น5 บาท ของเล่น5 บาท โอ้โห ของเล่น5 บาท ทำไมเยอะจัง เขาไปซื้อกันที่ไหน เดี๋ยวลองนับดูสิครับว่ามีกี่แผง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 อ้าวโอ้โห26 27
ทำอะไรอ่ะ
28 29 30 31 32 33 34 35 36
โทรศัพท์มา
37
แป๊บนึง
38 39 40 41 42 43
แป๊บเดียวแล้วกลับมาให้เลย
44 45
จะงงแงอะไรวะ
46 47โอ้โห นี่นะของเล่นลงที47แผง50แผง50แผง แผงละ40ลงทีของเล่น 5,000 เอ้ย 2,000 ลงทีของเล่น 2,000 ร้านเดียว
ตอนเด็กเองโกลงไปแล้ว
เขาไปซื้อกันที่ไหน
หน้าลุงเองจะกลัวลุงใช่ไหมพี่ใจ ไอ้เล็ก
เขาไปซื้อกันที่ไหนถ้าอยากรู้ เดี๋ยวผมจะพา
แล้ว
ไปดู
อาตินิสัยดี
โชคนี้วิจิตรเจริญ ครับผมพาคุณมาที่ ร้านโชคนิมิตกิจเจริญ อยู่ที่ตลาดไทย พามาดูที่ไรมา ใกล้ร้านปิดทุกที แต่ว่า เพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านได้มีอาชีพทางเลือก ที่จะพามาดูคือ พามาดู ของเล่น5 บาทที่ร้านโชคนิมิตกิจเจริญ ก็คงไม่ได้หยิบมาให้ดูว่าในร้านนี้ มีอะไรบ้างไม่เจาะจง ชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่จะนำเสนอภาพรวมๆว่า ถ้าคุณมาที่ร้านโชคนิมิตกิจเจริญ อยู่ใกล้ๆกับ ที่เขาขายอาหารทะเล คุณต้องไปวงเวียนนะถ้าคุณมาจากตลาดไทยเข้าไปข้างในไปกับวงเวียน แล้วเลี้ยวซ้ายเอาไว้เลยนะครับขับมาเรื่อยๆตรงจุดที่เขาขายซุ้มอาหารทะเล ที่นี่มีของเล่นเยอะครับมีของเล่นเยอะ เขาจะขายเป็นห่อเป็นถุง เป็นแผง ถ้าท่านชอบแบบสำเร็จรูปเป็นแผง ก็ เอาไปขายได้เลย แต่ จะได้กำไรน้อย สู้ซื้อถุงใหญ่แล้วเอาไปกรอกเองไปใส่แผงเอง อย่างที่ในรูปต้นคลิปที่ให้ดู เพื่อคุณจะมี ไอเดียใหม่ๆ ผมเป็นเพียงแค่ผู้นำเสนอให้ท่านได้รู้จักอาชีพ ทางเลือกแบบนี้ บางครั้ง ภาพอาจจะมืดมั่ง มัวมั่ง ก็ไม่ว่ากันเพราะว่า จุดประสงค์คือการนำเสนอ ให้ท่านได้รู้ว่ามีอาชีพแบบนี้ซื้อที่นี่ ซื้อตรงไหน ได้กำไรไหมกำไรได้แน่นอนครับเพราะว่า1ถุงก็จะประมาณ200กว่าบาท แล้วก็ไม่ต้องกลัวครับมีทุกอย่าง ของเล่น5 บาทเนี่ยมีทุกอย่าง ดินสอ ลูกแก้ว ดินน้ำมัน ปืนรถ พลุไฟตัวที่ขายดีก็คือกระเทียม จะว่าไปแล้วกระเทียมที่ตลกเอามาปากันเป๊ะๆนั่นแหละครับตัวนั้นขายดีที่สุด ถ้าท่านคิดจะขายของเล่นท่านต้องมีตัวนี้ติดเอาไว้เลย นะฮะดูเอานะฮะผมให้ดูเป็นแค่แนวทาง ไม่ได้คิดที่จะมานำเสนอว่าอันนี้ ตัวนี้ แบบนี้ เอาเป็นแค่แนวทางแล้วกัน เจ้าของก็ใจดีครับร้านนี้ผมพอดีไม่ได้ขอเบอร์โทรศัพท์มา แต่ในคลิปหลังๆ นะครับเวลาจะเสนออาชีพอะไรที่เป็นทางเลือกแบบนี้เดี๋ยวผม จะ พยายามมีทั้งที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ ติดเอาไว้ในคลิปเลย เผื่อท่านสะดวกท่านก็จะได้ ติดต่อโดยตรงกับทางร้านเขาเลย แล้วก็จะพยายาม สอดแทรกเทคนิควิธีการขาย เอาไว้ในคลิป ให้ท่านได้รับชม เพราะว่าคลิปที่ผมทำมาแต่ละคลิปผมจะทำแบบสั้นๆนะฮะไม่เกิน10นาทีไม่เกิน15นาที แต่ก็จะพยายาม มีคลิปออกมาเรื่อยๆ ท่านก็ลองศึกษาดูว่า อาชีพแบบไหนที่ท่านชอบ เพราะช่วงนี้คน ว่างงานเยอะ เห็นก็มีแต่ ไปแข่งกันขายในตลาดนัด ขายอาหาร ล้มลุกคลุกคลานมั่งเจ๊งมั่งสู้เจ้าเก่าไม่ได้ อาชีพพวกนี้แหละครับจะเป็นอาชีพทางเลือก ที่มาให้ท่านได้ดู ในคลิปก่อนๆผมก็จะลง มีทั้งขายขนมแผง ขายขนมปัง ขนมปังอันไหนขายดีขนมอะไรขายดีซื้อที่ไหน เดี๋ยวเราจะมี นำเสนอมาเรื่อยๆและจะบอกวิธีเทคนิคการเข้าหาลูกค้าทุกอย่างแล้วครับมันมีเทคนิคไม่มีอะไรแล้วครับที่จะมีแบบ โลกสวย สวยงาม มันก็ต้องมีเทคนิคบ้าง สำหรับคลิปนี้ ผมก็จะขอบอก เพียงเท่านี้ ไม่ต้องติดตามนะครับถ้าท่านคิดว่ามัน ผมก็ไม่ได้หวังยอด YouTube อะไรหรอกเพราะว่าแค่นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้น ขอบคุณครับ